สวัสดีครับเพื่อนและพี่น้องครับ วันนี้นำสาระดีๆมาเล่าสู่กันฟังเช่นเดิมนะครับ ในนาข้าวถ้ามีโรคเพลี้ยไฟระบาดนะครับ อาจจะเกิดจากเราฉีดยาคุมหญ้าไป ใบข้าวโดน ยานะครับ หรือว่าโรคเพลี้ยไฟตัวเพลี้ยมาระบาดจริงๆ ก็ได้นะครับ มีหลายสาเหตุด้วยกันนะครับ ส่วนมากจะระบาดในช่วงอากาศร้อน และแห้งแล้งนะครับ หรือฝนทิ้งช่วง ติดต่อกันนะครับ เราก็จะจัดการ หายามานะครับ ถุงมือรองเท้าบูทนะครับ ยาสั่งพ่นยามานะครับ มาพ่นนะครับ ยาที่จะใช้จัดการก็จะมี ยาพวก กลุ่ม 1A หรือ 4A นะครับ พวก อะโทมี ท็อกซัมนะครับ กลุ่ม 4A หรือจะใช้ยา กำจัด สัตว์ แมลงนะครับ กลุ่ม 1A ก็ได้นะครับ พวกฟีโนบูคาร์บนะครับ ก็ได้นะครับ มาพ่น อย่าให้ระบาดมากในช่วงแรกๆนะครับ พอพ่นไปมันก็จะหายนะครับ มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ในการป้องกันเพลี้ยไฟนะครับ ในการคุมหญ้านะครับ ตอนแรกที่เราคุมหญ้าเราใส่ยาป้องกันเพลี้ยไฟไปด้วยก็ได้นะครับ อาการของโรคใบ เพลี้ย ไฟเนี่ยนะครับ อาการของโรคใบข้าวก็จะ เหลืองเหลืองแดงแดงนะครับ ตัวเพลี้ยไฟจะซ่อนอยู่ในใบข้าวนะครับหรือขอบใบข้าวนะครับ ตัวเพลี้ยไฟจะกัด กิน ใบข้าวนะครับ จะมีสีดำเหมือน ตัวยาวๆนะครับ เหมือนหมัดนะครับ ถ้าเราเจอเราต้องรีบกำจัดนะครับ ไม่งั้นข้าวก็จะตายหมดทั้งแปลงนะครับ รีบจำกัด แต่ต้นมันก็จะง่ายหน่อยนะครับ แล้วพ่นยา ไปสัก2 วันนะครับ แล้วก็ หรือจะมีอีกวิธีหนึ่งก็ได้ครับ ปล่อยน้ำท่วมยอดเลยนะครับ ให้ตัวเพลี้ยตายนะครับ ใส่น้ำขังน้ำไว้สัก2 วันนะครับ แล้วค่อยปล่อยน้ำออกนะครับ ก็ได้อยู่ ลองทำดูนะครับ อย่าปล่อยให้ระบาดนะครับ ข้าวจะตายหมดแปลงเลยนะครับ เพลี้ยไฟเป็นศัตรูที่สำคัญในนาข้าวนะครับ โดยเฉพาะระยะหว่านข้าวใหม่ๆนะครับ เพลี้ยไฟจะดูดกิน น้ำเลี้ยงจากใบข้าวนะครับ ทำให้ใบข้าวเหลืองใบข้าวเหี่ยวนะครับ ขอบใบม้วนเข้าหากลางใบนะครับ หากระบาดรุนแรงต้นข้าวก็จะแคระแกร็นและตายทั้งหมดแปลงเลยเป็นหย่อมๆนะครับ เสียผลผลิตไปเลยนะครับ การพ่นเพลี้ยไฟควรพ่นในช่วงเช้านะครับ เพราะปากใบข้าวจะอ้ารับ สารเคมีที่เราพ่นไว้นะครับ แล้วเรา ตัวเพลี้ยไฟก็จะตายนะครับ ตัวเพลี้ยไฟส่วนมากจะซ่อนอยู่ในกลีบใบข้าวนะครับ กัดกินใบข้าว กินน้ำเลี้ยงใบข้าวนะครับ ใบข้าวก็จะเหลืองนะครับ ให้ได้ผลดีควรทำในช่วงเช้านะครับ ช่วงที่มีอากาศร้อนๆยิ่งดีนะครับ ถ้าฝนตกใส่แล้วก็จะไม่ค่อยได้ผลนะครับ การพ่นเพลี้ยไฟนะครับ ควรพ่นไปเป็นแถวๆนะครับ เป็นแถวไปเลยแล้วก็วนไปวนมาให้ทั่วแปลงนะครับ อย่าพ่นเฉพาะจุดที่โรคระบาดนะครับ ให้พ่นทั่วแปลงนะครับ จะได้ผลดีนะครับ ถ้าพ่นเป็นจุดมัน จุดที่เป็น แล้วก็มันก็จะหนีไป ยังจุดที่ไม่เป็นนะครับเพราะฉะนั้นป้องกัน ที่ดีที่สุดก็คือพ่นทั่วแปลงนะครับ ให้ควรแนะนำเพื่อน นาข้างๆเคียงนะครับ ให้พ่น ด้วยกันนะครับ เพื่อ เป็นการป้องกันไม่ให้โรคข้าวระบาดในแปลงนาแปลงอื่นๆอีกด้วยนะครับ ถ้าเราทำ มันก็ จะแก้ไขเฉพาะแปลงนาเรานะครับ ตัวเพลี้ยก็จะไปอยู่แปลงนาข้างเคียงแปลงคนผู้อื่นนะครับ ไปอยู่แปลงคนอื่น แล้วก็จะไประบาดแปลงคนอื่นนะครับ คนอื่นก็ต้องช่วยกันกำจัดนะครับ เพื่อให้ ได้ผลชะงัดนะครับ ในโรคเพลี้ยไฟเนี่ยไม่ยากนะครับ แต่เราต้องทำตอน เห็นเล็กๆน้อยๆใหม่ๆนะครับ อย่าให้ระบาดเยอะนะครับ งั้นมันจะไม่ได้ผลนะครับ ใจเย็นๆนะครับพ่นให้ ทั่วแปลงย้ำนะครับพ่นให้ทั่วแปลงนะครับ จะดีที่สุดนะครับ เมื่อดูคลิปนี้แล้วกรุณากดติดตามที่ช่อง YouTube ช่องครูเกษตรพอเพียงเพียงพอ แอดมานพศรีพรหม 4058 นะครับ และกดไลค์กดแชร์ ให้คนที่เรารักเราชอบด้วยนะครับ Thank you follow me on my YouTube channel มานพศรีพรหม 4058 นะครับ เปิดค่าการมองเห็นขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะครับ วิดีโอคลิปนี้อัดจากเสียงจริงนะครับไม่มีห้อง บันทึกแผ่นเสียงนะครับไม่มีห้องบันทึกเสียงนะครับอาจจะมีเสียงแทรกบ้างต้องขอกล่าวอภัยด้วยนะครับ จะมีเสียงนกเสียงกาเสียงรถ บ้างปะปนกันนะครับเพราะนานมันอยู่ใกล้ถนนนะครับ มีเสียงนกเสียง เขียดเสียงอื่นปะปนเป็นธรรมชาติดีอีกอย่างนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับเราไม่ได้อัดในห้องบันทึกเสียงนะครับ อัดเสียงบันทึกเสียงในธรรมชาติจริงๆนะครับ ตามท้องไร่ท้องนานะครับ นาแปลงนี้เป็นแปลงจุดที่2นะครับ มีประมาณไร่กว่าๆนะครับ แต่มีโรคเพลี้ยไฟระบาด ในแปลงนี้ นิดเดียวนะครับแรกเริ่มเป็นนะครับ ผมก็เลยมาต้องมารีบจัดการนะครับ และได้แนะนำเพื่อน นาข้างเคียงให้ช่วยกันกำจัดด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นแหล่ง แพร่เชื้อโรคเพลี้ยไฟ ระบาดและเสียผลผลิตนะครับ มันต้องช่วยกันกำจัดหน่อยนะครับ ใครดูคลิปดูวิดีโออย่างนี้ลองทำดูได้นะครับ มาแนะนำกันนะครับไม่ได้สอนนะครับมาเล่าให้ฟังกันนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ใครมีความคิดเห็นฝากใต้คลิปมาเลยนะครับ เราชาวนาเหมือนกัน ทำไร่ทำสวนเหมือนกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ แต่เย็นๆนะครับ เวลาทำนะครับ อย่ารีบร้อนนะครับ ถ้าเรารีบร้อนทำไม่ทั่วแปลงมันก็ยังไม่ได้ผลนะครับ โรคนี้มันต้องทำอย่างละเอียดนะครับ ให้ทั่วๆแปลงนะครับ ย้ำใจเย็นๆนะครับพ่นให้ทั่ว ย้ำพ่นให้ทั่วนะครับ ขอสรุปนะครับ แนวทางที่ผ่านมานะครับ วิดีโอนี้นะครับ วิธีแก้ไขป้องกันนะครับ 1นะครับ ข้อที่1นะครับ เราใช้ยาสารกำจัดแมลงมาจัดการเลยนะครับ ยาไทอะมิทอกแซมนะครับ ในกลุ่ม 4A หรือจะใช้ในกลุ่ม 1A ก็ได้ ในชื่อสามัญนะครับฟีโนบูคาร์บนะครับ ก็ได้นะครับ แล้วแต่จะเลือกตัวไหนก็ได้นะครับ แนวทางที่2นะครับ เราก็ใส่ยาป้องกันเพลี้ยไฟตอนที่เราพ่นคุมฆ่าหญ้ารอบแรกไปก่อนนะครับ แนวทางที่3นะครับ เราปล่อยน้ำเข้าท่วมนาสัก2 วันนะครับ ให้น้ำท่วมยอดข้าวนะครับ ตัวเพลี้ยไฟก็จะตายนะครับ สัก2 วันนะครับ ปล่อยท่วมยอดเลย หลังจากนั้นก็ปล่อยน้ำออกนะครับ ลองทำดูได้เลยนะครับ